สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Wizard Digital Art Channel วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการใช้งานในโปรแกรม Photoshop นะครับ ที่เป็นเวอร์ชัน Desktop นะ อ่า ซึ่งนะครับ ผมจะมาแนะนำเครื่องมือตัวหนึ่งที่ใช้ในการตัดเอา background ออกจากรูปภาพนะครับ เครื่องมือตัวนั้นเนี่ยมันอยู่ในชุดเดียวกับเครื่องมือยางลบนะครับ หรือว่า Eraser Tool นะครับ จะเป็นเครื่องมืออยู่ตัวที่สองนะครับ คือตัวตรงกลางนั่นเอง เรียกว่า BackgroundEraserTool ก็เป็นเครื่องมือยางลบประเภทหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าใช้ในการลบ background ของภาพออก โดยการที่เราเอาเครื่องมือตัวนี้ไปคลิกตาม background นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเราคลิก background มีสีฟ้าเนี่ยคุณไปคลิก แล้วก็กดเครื่องมือค้างไว้ แล้วก็ค่อยๆลบไปเนี่ย มันก็จะลบ background ออกไปนะครับ จนให้ภาพเนี่ยมันเหลือแต่เป็นพื้นใสๆแบบนี้นะครับ นี่คือภาพตัวอย่างที่ผมทำไว้ให้ดูนะครับ ก็คือเครื่องมือตัวนี้มันจะใช้งานได้ง่าย แล้วก็สามารถเก็บพวกรายละเอียดพวกเส้นผมเส้นเล็กๆเนี่ยได้ ปกติเราใช้เครื่องมือตัวอื่นเนี่ย เวลา die-cut ภาพคนอย่างนี้ใช่ไหมครับ พวกเส้นผมเส้นเล็กๆเนี่ยมันจะหายไปด้วย เพราะว่าเราจะไม่สามารถเก็บได้ แต่ว่าเครื่องมือตัวนี้มันจะช่วยให้เราเก็บพวกรายละเอียดพวกเส้นผมต่างๆเนี่ยได้ง่ายขึ้น แล้วก็ die-cut ภาพคนนะครับ ภาพวัตถุสิ่งของต้นไม้ใบไม้นะครับ รูปน้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ยได้ง่ายขึ้น เพียงแต่ว่ารูปนั้นน่ะ background มันต้องเป็นสีเรียบๆหรือเป็นนะครับ background ที่ไม่มีรายละเอียด detail อะไรเยอะ ถ้ามันมีรายละเอียด detail เยอะ มันจะลบลำบาก แล้วก็บางทีลบไปแล้วเนี่ยติดรูปภาพด้วย เราอาจจะต้องกลับไปใช้เครื่องมือตัวอื่นอย่างพวก Pen Tool หรืออะไรเงี้ยที่ผมเคยสอนไปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูวิธีใช้งานกัน อันนี้เป็นภาพตัวอย่างเห็นไหมครับ พอ die-cut ภาพไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นใสแบบนี้ ส่วนนี้คือภาพต้นฉบับก็จะเป็น background เป็นสีเทา ส่วนสีฟ้าเนี่ยก็คือเป็น layer ที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็เอาวางไว้ใต้รูปที่ผม Copy ออกมาเพื่อจะลบ background นะครับ ที่เป็นสีเทาเมื่อกี้นี้ทิ้งไป โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเริ่มทำกันนะครับ ผมขอปิดปิดตานะครับ layer หนึ่งและ layer สองไปก่อน คราวนี้ผมกลับมาคลิกที่ layer background นะครับ คลิกเพื่อเปิดตาขึ้นมาเพื่อจะ Copy layer นี้ ถ้าในเครื่อง Mac กด Command กับตัว J เพื่อจะ Copy layer มาซ้อนกัน แต่ถ้าเป็น พี ซี Control กับตัว J นะครับ อันนี้ผมกดกดเลยนะครับ Command กับตัว J อ่า ถ้าเป็นเครื่อง พี ซี ก็ Control กับตัว J นะครับ จะ Copy layer อันนี้ขึ้นมาให้ เราจะได้ layer background ขึ้นมาหนึ่ง layer ละ คือเวลาเราทำอะไรผิด เราสามารถลบ layer ตัวนี้ทิ้งไปได้ แล้วก็ค่อยไป Copy จาก layer background ที่เป็นภาพ Original ได้นะครับ เพราะถ้าเกิดเราเอา Original ไปทำปุ๊บทำผิดเนี่ย มันต้องเปิดภาพขึ้นมาใหม่เลยนะครับ เสียเวลาอีก คราวนี้เราจะสร้าง layer เปล่าๆไว้หนึ่ง layer ไว้ใส่สีสำหรับทำ background นะครับ ผมก็มาคลิกที่ไอคอน Create New Layer ซึ่งมาอยู่ข้างถังขยะเลยนะครับ คลิกลงไปเลยนะครับ ช่องสี่เหลี่ยมที่มีเครื่องหมายบวก เราก็จะได้เป็น layer ว่างๆเนี่ยคั่นเอาไว้ระหว่างภาพต้นฉบับ แล้วก็ภาพที่เรา Copy นะครับ คราวนี้เราจะเริ่มทำงานกัน เดี๋ยวผมจะปิด Layer Background ไว้ก่อน เราจะได้รู้ว่าเวลาที่เราลบ ไปแล้วจากภาพที่เราทำงานอยู่เนี่ยนะครับ background มันถูกลบบริเวณไหนไปแล้วบ้างแล้วตรงไหนที่ยังไม่ได้ถูกลบเราจะได้รู้จะได้ทำการลบให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาเลือกเครื่องมือ นะครับ BackgroundEraserTool นะครับ เสร็จแล้วก็จะมาตั้งค่าเวลาตั้งค่าเนี่ยปรับขนาดเครื่องมือนะครับกดปุ่มลอลิงเนี่ยมันจะเป็นการขยายเครื่องมือให้ใหญ่ขึ้นบอใบไม้ย่อเครื่องมือให้เล็กลงนะครับทั้ง Mac และ พี ซี เนี่ยกดปุ่มเดียวกันให้สังเกตปุ่มบอใบไม้กับลอลิงแล้วกันนะครับหรือปีกกาทางซ้ายกับปีกกาขวาเนี่ยเหมือนกันคืออยู่ปุ่มเดียวกันแหละนะครับลอลิงขยายบอใบไม้ย่ออันนี้ทาง Mac และ พี ซี ใช้ปุ่มเดียวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาเลือกการตั้งค่านะครับตรงนี้จะมีตั้งค่าอยู่สามแบบนะครับจะเลือกเป็นแบบนี้ เนี่ยตัวนี้นะครับ ปุ่ม sampling once ก็คือแค่พอเราเปลี่ยนจุดมันก็จะเปลี่ยนการอ่านค่าสีในจุดใหม่ให้เราแต่ถ้าเกิดเลือกนี้มันจะ continue ก็คือมันจะเลือกสีที่มันใกล้เคียงกันนี่ผมจะเลือกเป็นแบบ sampling once แล้วกันพอเราเปลี่ยนจุดใหม่เนี่ยสีมันอาจจะไม่เท่ากันมันก็จะได้เลือกได้นะครับส่วน limit ตรงนี้ผมจะเลือกเป็น continuous นะครับ continuous นะครับมันจะมี discontinuous กับ continuous นะครับผมเลือกเป็น continuous นะครับไอ้ข้างล่างไฟล์ A ก็คือไว้ถูให้ขอบภาพเนี่ยมันดู เบลอๆนิดหนึ่งอันนี้ผมเลือกเป็น continuous นะครับแล้ว tolerance เนี่ย tolerance เนี่ยเอาไว้ปรับ การอ่านค่าสีของเครื่องมือนะครับยิ่งค่าเยอะมันยิ่งอ่านค่า สีที่ใกล้เคียงกันนะครับในรูปเราได้มากขึ้นอันนี้ถ้าเกิดเราตั้งเยอะเนี่ยบางทีเวลาเราไปคลิกเนี่ยบางส่วนอาจจะหายไปแต่ถ้าตั้งน้อยเกินไปมันจะมันจะลบไม่ออกนะครับอันนี้ผมจะลองตั้งให้ดูนะครับสมมุติผมมาตั้งไว้แค่สิบอย่างเงี้ยผมใส่ลงไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาคลิกเนี่ยครับมันก็จะเป็นแบบเนี้ยเห็นไหมมันจะลบไม่ค่อยออกนะครับแต่ถ้าเกิดผมเพิ่มค่าแหละแต่สมมุติผมใส่สักเจ็ดสิบ แปดสิบอย่างเงี้ยเวลาลบเห็นไหมครับให้สังเกตดูตรงเนี้ยตรงผมเนี่ยที่เราไม่ต้องการ นะครับมันจะถูกลบไปด้วยเพราะเราต้องการจะลบแค่ background แต่ว่าผมเนี่ยจะถูกลบไปด้วยเพราะว่ามันอ่านค่าสีที่มันมีอ่า background เป็นสีเทาในผมมีมีสีเทาปนตรงจุดไหนมันก็จะ อ่านค่าตรงจุดนั้นแล้วก็ไปลบตรงส่วนที่เป็นผมเนี่ยออกไปด้วยนะครับมันก็ทำให้รูปมันเสียคราวนี้เราก็มาลองดูนะครับว่าแต่ละรูปเนี่ยอาจจะใช้ค่า tolerance ตรงนี้ไม่เท่ากันสำหรับรูปนี้ผม test มาแล้วผมจะใช้ประมาณสามสิบก็คือเป็นค่าที่โอเคเสร็จแล้วเนี่ยเวลาใช้เครื่องมือก็คือเราไปคลิกอย่างนี้เลยครับใกล้ๆรูปนะครับอ่าเราก็ไม่ต้องปรับเครื่องมือใหญ่มากนะเพราะถ้าเกิดเครื่องมือใหญ่มากมันก็จะกินเข้ามาในรูปเราค่อนข้างเยอะนะครับค่อยๆคลิกแล้วก็ค่อยๆลากไปแต่ถ้าเกิดทำผิดพลาดกด Ctrl ตัว Z นะครับหรือว่า Command Z นะครับหรือจะไปที่ Windows Windows History ก็ได้นะครับแล้วก็คลิกย้อนขั้นตอนการทำงานกลับไปก็ได้ครับอ่าอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครสะดวกใช้ปุ่มไหนนะโอเคเดี๋ยวเราลองเริ่มทำกันนะครับเดี๋ยวผมค่อยๆลากอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับค่อยๆลากไป นะครับผมก็จะลากไปขอบขอบภาพก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป ลากเอาตรง background ตรงอื่นออกไปนะครับ เก็บตรงภาพให้ได้เรียบร้อยก่อน เนี่ยครับแล้วก็ค่อยๆลากไปอย่างเงี้ยครับมันก็จะค่อยๆลบส่วนที่ เราไม่ต้องการเนี่ยออกไป นะครับทำผิดก็ Ctrl Z หรือว่า Command Z นะครับ อ่าหรือจะไปที่หน้าต่าง History ก็ได้เนี่ยเราก็ค่อยลากไปครับ แต่ผมก็บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดมันเส้นเล็กมากเนี่ย มันอาจจะ ลบไม่ติดนะครับ หรือว่าลบลบติดลบไปด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาที่ใช้เครื่องมือตัวนี้ เนื่องจากเป็นเป็นการใช้ นะครับ ค่อนข้างจะอัตโนมัตินิดหนึ่งนะครับ บางทีก็อาจจะควบคุม ในการลบไม่ได้ แต่ก็เอาเอาง่ายๆว่ารายละเอียดส่วนใหญ่เนี่ย มันถูก เก็บได้แล้วก็ถูกลบได้ตามที่เราต้องการ เดี๋ยวถ้ามันยังลบได้ไม่ดี เดี๋ยวเราค่อยไปซ่อมแซมอีกทีก็ได้ครับ ในส่วนที่ background ที่มันเกินๆมาเนี่ย โอเค คราวนี้ผมก็ค่อยๆลากไป เนี่ยครับ อันนี้ผมกดเมาส์ค้างนะครับ แล้วค่อยๆเลื่อนเมาส์ไป แต่อย่าใช้เครื่องมือมันใหญ่มากนะครับ ถ้ามันปรับเครื่องมือเนี่ยให้มีหัวแปรงเนี่ยที่ค่อนข้างใหญ่เนี่ยนะครับ หรือว่าขนาดยางลบที่ค่อนข้างใหญ่เนี่ย เวลาลบเนี่ยมันก็กินเข้ามาในรูปเราได้เหมือนกันนะครับ นะครับ แล้วก็เวลาทำก็ขยายรูปดูก็ได้นะครับ ก็กด Ctrl กับเครื่องหมายบวกนะครับ หรือว่า Command กับเครื่องหมายบวก มันก็จะซูมภาพเข้ามาให้เราเป็นแบบนี้ นะครับ หรือว่าถ้าย่อก็ นะครับ Ctrl เครื่องหมายลบ หรือว่า Command เครื่องหมายลบ มันก็ซูมภาพออกไป อ่ะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ผมก็กดปุ่มค้างไว้ เนี่ยครับ แล้วก็ค่อยๆลบไปเรื่อยๆ โอเค เรียบร้อยแล้ว นะครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับรูปอันนี้ นะครับ แต่ตรงไหนถ้ามันยังมีอยู่ เรายังเห็นแบบมีจุดเทาๆ เราก็ไปลบก็ได้นะครับ หรือว่าใช้เครื่องมือตัวนี้ก็ได้ eraser ก็ได้นะครับ หรือว่าใช้เครื่องมือยางลบเนี่ย ธรรมดาเนี่ยมาลบก็ได้ ส่วนที่มันแบบว่า ลบได้ไม่ค่อยดีนะครับ หรือว่ายังไม่ เราลบแล้วบางจุดเนี่ย มันไม่ยอมลบสี background ออกให้ก็เปลี่ยนเครื่องมือนะครับ แต่ถ้าเป็นรายละเอียดเล็กๆเนี่ยผมซูมเข้ามาก่อน กด Control เครื่องหมายบวกนะครับ หรือว่า Command บวก แล้วก็ค่อยๆเอาเครื่องมือตัวนี้มาคลิก ครับ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ แต่เนี่ยถ้าเกิดมันเก็บไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็ยกเลิกไป เพราะบางทีมันเล็กมากนะครับ พิกเซลมันเล็กมาก มันก็ไม่สามารถเก็บรายละเอียดตรงนี้ได้เหมือนกัน อ่า เดี๋ยวผมย่อให้กลับมาเป็นไซส์เต็มหน้าจอก่อนนะ ผมจะกด Control เลขศูนย์นะครับ หรือว่า Command เลขศูนย์ในเครื่อง Mac อ่า เราก็จะได้แบบนี้เสร็จแล้ว ผมก็มา layer ที่สาม layer ข้างล่างเนี่ย เพื่อที่จะใส่สี background ลงไป ถ้าเราต้องการใช้สีอะไรนะครับ เราก็ไปคลิกที่ต้องการนะครับ อันนี้ผมจะคลิกที่สี foreground color เพื่อจะตั้งสี foreground ใช่ไหมครับ คราวนี้เราก็ลองเลือกสีดูครับ ต้องการใช้สีอะไร อ่า สมมุติเราเลือกเป็นสีเขียวอ่าเราก็มาเลือกโทนตรงนี้ครับต้องการโทนเข้มโทนอ่อนเราก็ลองคลิกดูนะครับเมื่อเลือกสีได้ตามที่เราต้องการแล้ว เราคลิกโอเค นะครับแล้วเวลาใส่สีลงไปนะครับถ้า เป็นเครื่อง Mac นะครับให้กด Option นะครับแล้วก็ปุ่ม Backspace ถ้าเป็นเครื่อง พี ซี นะครับปุ่ม Control แล้วก็ Backspace นะครับอ่านี่ผมจะกดกดนะครับ Option แล้วก็ Backspace ปึ๊บมันก็จะใส่สีลงไปให้เห็นไหมครับได้เรียบร้อยแล้วคราวนี้ถ้ามันจะมีแบบส่วนที่มันยังเกินเกินลบไม่หมดเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ Layer Background ที่เป็นรูปของเราอีกทีหนึ่งแล้วผมก็จะมาเปลี่ยนเป็นเครื่องมือ Eraser นะครับหรือว่าเครื่องมือยางลบธรรมดาเนี่ยแล้วก็มาลบส่วนที่ยังติดติดอยู่เนี่ยออกไป นะครับอย่างเงี้ยค่อยๆลบไป ลบแต่งอีกทีหนึ่งนะครับอย่างเงี้ย เก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ โอเคก็ค่อยๆลบแต่งไปนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกแหละบางทีเราใช้เครื่องมือออโต้เนาะบางทีการอ่านค่าสีเนี่ยมันอาจจะมีต่างกันบ้างอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นรูปถ่ายนะครับบางทีอาจจะลบได้ไม่หมดเราก็ค่อยมาแต่งเงี้ยครับ อพอเราซ้อน background ไปอันใหม่ไปเราก็จะเห็นว่าตรงไหนที่มันยังไม่เรียบร้อยเราก็ไปเก็บรายละเอียดให้มันเรียบร้อยแค่นั้นเอง โอเคนะครับอันนี้เรียบร้อยแล้วเป็นไงครับสำหรับการใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับที่ชื่อว่า Back BackgroundEraserTool ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่ใช้ในการทำงานพวกกราฟิกงานแต่งรูปหรือว่าการทำพวกภาพโฆษณานะครับเวลาเจอรูปคนรูปน้องหมาน้องแมวรูปใบมงใบไม้ที่มันตัดหรือว่าไดคัตยากเนี่ยเราก็ใช้เครื่องมือตัวนี้เข้ามาช่วยก็ช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ ออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงจบไว้เพียงเท่านี้ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะไปคอม inbox สอบถามที่เพจ Facebook Wizard Digital Art ก็ได้ถ้าชอบนะครับฝากกด Subscribe กด แชร์ Channel เราด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ